ตอนที่ 19 โทรศัพท์ บัตรธนาคารเลขลงท้ายด้วย 9527 ได้รับเงินโอนจำนวนเงิน 74,087 หยวนยอดเงินในบัญชี 74,783 หยวน วันที่ 5 ธันวาคม หลินเยวียนได้รับข้อความแบบนี้ ในขณะเดียวกันเขาก็ยังได้รับข้อความจากแผนกการเงิน รายได้ประจำเดือนจากส่วนแบ่งยอดดาวน์โหลดผลงาน ชีวิตดั่งมวลผกายามทิมหัน ของคุณได้โอนเข้าบัญชีแล้วหลังจากนี้ในวันที่ 5 ของทุกเดือน ส่วนแบ่งจากยอดดาวน์โหลดเพลงรวมไปถึงเงินเดือนพื้นฐานจะโอนไปยังบัญชีธนาคารของคุณตรงเวลาทุกเดือน หากมีข้อสงสัยกรุณาตรวจสอบได้ที่แผนกการเงิน ในที่สุดก็ได้เงินแล้ว หลินเยวียนรู้สึกดีใจอยู่บ้าง เดือนธันวาคมเคลื่อนคล้อยมาถึงหมายความว่าฤดูกาลศิลปินหน้าใหม่ของปีนี้ได้จบลงแล้ว ต้องขอบคุณการโปรโมทอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงกลางเดือนของบริษัท สุดท้ายแล้วยอดดาวน์โหลดของชีวิตดั่งมวลบุปผายามทิมหัน ก็ทะลุเกิน 500,000 ผลงานครั้งนี้เหนือกว่าผลงานของอันดับหนึ่งในฤดูกาลศิลปินหน้าใหม่ที่ผ่านมาแต่ละก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าผลงานชิ้นนี้ของหลินเยวียนนั้นยอดเยี่ยม หลังจากหักภาษีมูลค่าเกือบ 10,000 หยวนไปแล้ว เงินที่เหลือซึ่งแบ่งมาถึงมือหลินเยวียนคิดเป็น 60,000 กว่าหยวน รวมกับเงินเดือนขั้นพื้นฐานของหลินเยวียนอีก 10,000 หยวนทำให้สุดท้ายแล้วบัญชีของเขาได้รับเงิน 70,000 กว่าหยวน แม้ว่าหากคำนวณอย่างเคร่งครัดแล้ว ระยะเวลาหลินเยวียนเข้าทำงานนั้นยังไม่ครบ1 เดือน นี่คงจะเป็นโบนัสที่บริษัทมอบให้กับเด็กใหม่สินะ ถ้าอยู่ในโลกเดิมเพลงที่เด็กใหม่เขียนคงไม่มีมูลค่าสูงถึงขนาดนี้ ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องรายได้จากเพลงของหลินเยวียน ในวันข้างหน้า ตราบใดที่ยังมีคนดาวน์โหลดเพลง ชีวิตดั่งมวลผกายามทิมหัน เรื่อยๆหลินเยวียนก็จะมีรายได้จากส่วนแบ่ง ยอดดาวน์โหลดเพลงเข้ามาเรื่อยๆ มิน่าละวงการนักประพันธ์เพลงถึงได้มีคำพูดว่าเพลงดีเพลงเดียวกินได้ชั่วชีวิต ต่อให้หลังจากนี้หลินเยวียนเขียนผลงานดีๆออกมาไม่ได้อีกลำพังแค่ส่วนแบ่งที่ได้จากชีวิตดั่งมวลผกายามทิมหัน ในอนาคตก็หมดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในปัจจัยสี่แล้ว แน่นอนว่ายังคงเป็นดังเช่นคำพูดนั้น หลังจากนี้ยอดดาวน์โหลดของเพลงชีวิตดั่งมวลผกายามทิมหัน ก็จะค่อยๆลดลงอย่างแน่นอนเพราะไม่ว่าจะเป็นผลงานใดความเป็นที่นิยมก็จะมีกระบวนการตั้งแต่ระยะแรกจนถึงจุดอิ่มตัว ฉะนั้นส่วนแบ่งที่ได้รับจากเพลงนี้ก็ย่อมต้องค่อยๆลดลงด้วย ดังนั้นต้องปล่อยเพลงใหม่น่ะถูกแล้ว ได้ทั้งชื่อเสียงได้ทั้งเงิน หลินเยวียนตั้งหน้าตั้งตาคอยส่วนแบ่งรายได้ที่ปลายักษ์จะนำมาให้ตนอย่างงอดไม่ได้ เพลงนี้ลำพังส่วนแบ่งจาก 5 ล้านหยวนที่บริษัทกำหนดก็ปาไป 600,000 กว่าหยวนแล้ว บวกกับส่วนแบ่งกับยอดดาวน์โหลดอีก ต้องดูดีมากทีเดียว หลังจากนี้ก็ได้ทำสิ่งที่ตนอยากทำมาตลอดหลังทะลุมิติมาแล้ว หลินเยวียนโทรศัพท์หาเจ้าเจยอไหว้วานเธอเรื่องหนึ่ง จากนั้นเขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกในสมองระลึกถึงท่าทางยามที่เจ้าของร่างสนทนากับแม่ เมื่อแน่ใจว่าเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ต่อสายโทรศัพท์หามารดาซึ่งเป็นครูสอนดนตรีอยู่ที่บ้านเกิด ไม่นานก็ต่อสายติด ปลายสายเป็นเสียงซึ่งระคนความเหนื่อยล้า เสี่ยวเยวียนค่าขนมไม่พอเหรอลูกเดี๋ยวแม่โอนไปให้ เปล่าครับ หลินเยวียนรีบพูด ผมมีข่าวดีจะบอกแม่ หลินเยวียนยังไม่ทันพูดจบก็มีเสียงที่ไม่คุ้นเคยเสียงหนึ่งดังมาจากปลายสาย เชิญจินชั้นสินค้าฝั่งตะวันออกว่างแล้ว เธอเอาออเดอร์ไปหยิบของจากโกดังมาเติมหน่อย โทรศัพท์ตัดสายในทันใด แต่หลินเยวียนก็พอจะนึกภาพแม่ตัดสายทิ้งอย่างรีบร้อนได้ ผ่านไป5 นาทีแม่จึงโทรศัพท์กลับมาอีกครั้งพร้อมกระซิบว่าเมื่อกี้สัญญาณไม่ดี แม่ หัวใจของหลิงเยวียนพลันเจ็บปวดไม่ต้องโกหกหรอกครับแม่ต้องไปทำงานพิเศษอีกแล้วแน่ ประเด็นคือวันนี้ที่โรงเรียนก็ไม่ได้มีเรื่องอะไร แม่รู้สึกผิดขึ้นมา ลูกก็รู้ว่าแม่เป็นครูสอนดนตรี วันนี้คาบเรียนถูกครูคณิตแย่งไปอีกแล้ว ทำได้แค่ออกมาหาอะไรทำยังไงก็อยู่ว่างๆ หลิงเยวียนไม่พอใจ ครูคณิตมาแย่งคาบเรียนแม่อีกแล้วเหรอ แม่กล่าวกลั้วหัวเราะ อย่าเอ็ดไปครูวรรณคดีก็ชอบแย่งคาบเรียนแม่ หลิงเยวียนจนปัญญา แล้วร่างกายแม่ไหวหรือเปล่าลืมเรื่องที่ครั้งก่อนทำงานพิเศษ3 งาน เหนื่อยจนต้องไป ให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลไปแล้วเหรอครับ แม่ก็แค่มาช่วยงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต จริงสิ เมื่อกี้ลูกบอกว่ามีข่าวดีอะไรเหรอ แม่เปลี่ยนหัวข้อสนทนา หลิงเยวียนไม่ได้เปิดโปงเพียงพูดว่า ผมย้ายไปที่สาขาประพันธ์เพลงแล้ว ก็เลยได้เรียนเขียนเพลงแล้วเมื่อเดือนที่แล้วเพลงนี้ก็ดังมาก ผมเลยได้เงินมา100,000 หยวนนะครับ100,000 เขียนเพลง แม่ไม่เพียงไม่ดีใจแต่สติเตลิดไปเรียบร้อย ลูกอย่าล้อแม่เล่นนะ บอกมาลูกไปทำอะไรไม่ดีมาหรือเปล่าเสี่ยวเยวียนมีเรื่องอะไรไม่ต้องกลัวบอกแม่มา ลูกคงไม่ได้ขายอวัยวะหรอกใช่ไหม เสียงของแม่อู้อี้ราวกับจะร้องไห้ หลิงเยวียนกลับร้องไห้ไม่ได้หัวเราะไม่ออก เลยเถิดกันไปใหญ่แล้วครับแม่ผมเขียนเพลงแล้วได้เงินจริงๆ ชีวิตดั่งมวลผกายามคิมหัน แม่รู้จักไหมครับ คุ้นหูอยู่บ้างนะ ที่ห้องทำงานเหมือนว่าจะมีคนเปิดอยู่ เป็นเพลงที่ลูกเขียนเหรอ ผมเขียนครับ ตั้งแต่เด็กจนโตลูกไม่พูดโกหกเป็นเพลงของลูกจริงๆเหรอ เป็นเพลงที่ผมเขียนจริงๆครับคนแต่งเพลงที่ชื่อเซี่ยนายก็คือผมเอง คนที่ร้องเพลงก็คือรุ่นพี่ผม ลูก ถ้าแม่ไม่เชื่อเดี๋ยวให้หัวหน้าบริษัทผมคุยกับแม่ก็ได้นะ เรื่องที่ผมเซ็นสัญญากับสตาร์ไลท์ตอนปีหนึ่งแม่ก็รู้ใช่ไหมครับ แม่เก็บเบอร์โทรศัพท์ของพี่เจ้าผู้จัดการของผมไว้ เธอคงไม่ถึงกับโกหกแม่หรอกใช่ไหมครับ แม่เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว แล้วเงิน100,000 หยวน 100,000 หยวนนี้ผมต้องเก็บไว้สำรองสัก 2-3 หมื่น ที่เหลือจะโอนให้แม่หลังจากนี้แม่ไม่ต้องทำงานแล้วนะ ผมมีเงินแล้วไม่ต้องให้แม่แบกภาระเรื่องค่าใช้จ่ายแล้ว โอนให้แม่โอนให้แม่ น้ำเสียงที่แม่พูดนั้นสั่นเครืออยู่บ้าง แม่จะเก็บไว้ให้ลูกถ้าอาการของลูกกำเริบขึ้นมาอีก พวกเราจะได้มีเงินรักษาไม่ต้องไปรบกวนญาติญาติแล้ว ไม่ใช่ครับ หลิงเยวียนบอก ผมหวังว่าแม่จะจ่ายหนี้ของบ้านเราให้หมด หลายปีมานี้ใช้เงินรักษาผมไปมาก แม่ยืมเงินไปเท่าไหร่ไม่เคยบอกพวกเราเลย เรื่องนี้ไม่ต้องรีบ แม่จะเอาไปคืน ขอแค่แม่ยังไม่ตายเงินพวกนี้แม่จะเอาไปจ่ายคืนไม่ให้ขาดสักนิดเดียว ดอกเบี้ยแม่ก็จะจ่ายด้วย ตามนั้นครับ ลำคอของหลิงเยวียนตีบตันเล็กน้อย แม่หลังจากนี้ก็จะได้เงินจากเพลงนี้อีก อีกเรื่องคือตอนนี้ผมย้ายไปอยู่แผนกประพันธ์เพลงของบริษัทแล้ว เงินเดือนขั้นต่ำทุกเดือนออกจะมากอยู่สักหน่อยตั้ง20,000 หยวนเพราะงั้นหลังจากนี้เงินที่ผมมาหาได้จะพอให้รักษาโรคของผม แม่บอกผมได้ไหมว่าสรุปแล้วที่บ้านติดหนี้เท่าไหร่ แสนกว่าหยวน แม่แซงทำเสียงเรียบเฉย หลิงเยวียนพูดว่าผมจริงจังนะ แม่เปลี่ยนคำพูดเป็น200,000 กว่ามั้ง หลิงเยวียนครุ่นคิด แม่สอนพวกเรา3 คนตั้งแต่เด็กว่าไม่ให้โกหก ปลายสายเงียบไป ผ่านไปหลายวินาทีเสียงของแม่จากปลายสายจึงดังขึ้นมาอีกครั้ง ฟังดูหนักใจอยู่บ้าง รวมกับดอกเบี้ยทั้งหมดแล้วก็ 528,636 หยวน ได้ครับ หลิงเยวียนพูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย ปีนี้ผอมาจะใช้หนี้ให้หมด แม่ไม่ต้องทำงานพิเศษแล้วเชื่อผมนะ ใช้หนี้ก่อน ยังไม่ต้องใช้หนี้ให้หมดแม่เก็บไว้ใช้สัก20,000เดี๋ยวอีกสักระยะผอมาจะโอนให้แม่ ช่วงนี้ผมเขียนเพลงมาอีกน่าจะทำเงินได้ไม่น้อยเลย เฮ้อ แม่พูดอย่างขุ่นเคือง เด็กคนนี้ยังจะภูมิใจอีกโชคดีมีเป็นครั้งคราวดังเพลงหนึ่งก็ดีขนาดไหนแล้วลูกเรียนเขียนเพลงคิดจะให้ดังทุกเพลงเลยหรือไง ผมมั่นใจ โอเคโอเคโอเคลูกมั่นใจว่าแต่เงินนี้นะแม่จะแบ่งให้พี่นิดนึงนะแล้วก็จะบอกข่าวดีเธอด้วยตอนนี้พี่เขาเพิ่งเรียนจบได้ไม่นาน หางานก็ยากโทรศัพท์ใช้มา5 ปีแล้วไม่ยอมเปลี่ยนสักที แม่คล้ายกับว่ากำลังขอความเห็นจากหลินเยวียน ผมจัดการเอง หลินเยวียนยิ้มเอ่ย เดี๋ยวผมบอกพี่เองครับแล้วว่าจะเปลี่ยนโทรศัพท์ให้พี่ด้วย หลายปีมานี้พี่ดูแลผมให้โอกาส ผมได้ตอบแทนบ้าง ที่ลูกพูดก็มีเหตุผล แม่รู้สึกผิดต่อพี่สาวและน้องสาวของหลินเยวียน บุตรสาวทั้งสองต้องเสียสละไปมากเพื่อหลินเยวียน งั้นลูกก็อย่าลืมนะ ครับ สนทนากันต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงเต็มๆหลินเยียนก็กำชับแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่ต้องทำงานพิเศษอีก จึงค่อยวางโทรศัพท์อย่างอ้อยอิง หลังจากวางสาย หลินเยวียนก็เปิดแอปพลิเคชันโอนเงินให้แม่ 73,000 หยวน แม่กดรับเงินอย่างว่องไวทั้งยังส่งข้อความเสียงมาอีกว่า เงินที่เหลือลูกก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อยนะ2-3 หมื่นหยวนอย่าใช้สุรุ่ยสุร่าย รู้แล้วครับ หลินเยวียนกล่าวกลั้วหัวเราะ ที่บอกว่ายังทำเงินได้100,000แน่นอนก็เพื่อให้แม่สบายใจ และบอกว่าเงินเดือน20,000หยวนก็เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน อันที่จริงเขาเหลือเงินแค่หมื่นกว่าหยวน แต่หมื่นกว่าหยวนก็เพียงพอให้เขาอยู่ไปจนถึงเดือนหน้าแล้ว เมื่อได้รับเงินเฉินจินแม่ของหลินเยวียนก็ยังไม่วางใจ สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่เคยยอมแพ้ต่อการรักษาพยาบาลลูกชาย คุณค่าของเงิน100,000หยวนนั้นไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน เธอลังเลอยู่สักพักแล้วจึงโทรศัพท์ไปหาเจ้าเจยอ เพื่อสอบถามเรื่องของหลินเยวียน เมื่อยืนยันสถานการณ์แล้วเธอจึงวางใจขึ้นมา เธอยืนใจลอยอยู่ที่โกดังเก็บของ หยดน้ำตาเอ่อท้นออกมาพานให้พนักงานด้านข้างคนหนึ่งตกใจจนแทบกระโดด เธอเป็นอะไรนะ เฉินจินปากน้ำตา ฉันดีใจ พนักงานหัวเราะ ต้องเป็นเรื่องน่ายินดีขนาดไหนถึงทำให้เธอดีใจจนร้องไห้ เธอฟังเพลงหรือเปล่า อะไรเหรอ เธอไปฟังเพลง ชีวิตดั่งมนต์ผกายามคิมหัน เพราะมากเลยละ ฮะ พนักงานตอบไปด้วยความสับสน อ้อ ได้ ได้เลย